I had a dream my life would be so different from this hell I'm living, so different now from what it seemed. Now life has killed the dream.
ค่ะ ตั้งแต่วินาทีที่ออมแอมได้รับมงกุฎนะคะ ความรู้สึกของแอมตอนนั้นมันเหมือนฝันไปค่ะ จากผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับนางงามมาก่อน จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่แอมได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนๆ และใส่ชุดราตรีเดินเล่นกัน จนในวันนี้ค่ะ แอมได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ มันเกินความคาดหมายของแอมมากๆค่ะ เวทีมิสแกรนด์เป็นเหมือนสนามแข่งที่ใหม่ในทุกๆมิติที่แอมเคยผ่านมา แอมไม่เคยกลัวค่ะที่จะลงแข่งในสนามที่ยาก แต่สิ่งที่แอมกลัวที่สุด นั่นคือการไม่ได้ลงมือทำ เส้นทางนางงามของแอมมันไม่ง่ายเลยค่ะ แอมได้รับทั้งคำชม คำดูถูกมากมาย มีทั้งผิดหวังและสมหวัง แต่แอมไม่เคยเสียใจค่ะ ที่ได้ทำ แอมเก็บเอาทุกคำคอมเมนต์ ทุกคำดูถูก มาเป็นแรงผลักดัน ตั้งแต่ตอนประกวดจนถึงการใช้ชีวิตในปัจจุบัน แอมขอขอบคุณครอบครัวค่ะ ที่เชื่อมั่นในตัวแอม ขอขอบคุณทีมงานพี่เลี้ยง พี่โอม พี่สแน็ค ที่คอยหาชุดสวยๆให้แอม พี่ฮารี่นะคะ ที่แต่งหน้าให้หนูแล้วก็คิดตังค์หนูแพงในทุกๆรอบ เพราะพี่ฮารี่บอกว่าทำงานต้องได้เงินค่ะ ขอบคุณแม่กอล์ฟนะคะ แล้วก็พี่ปอค่ะที่
แจ๋วอะ แจ๋วอะ
แต่งหน้าทำผมให้ออมแอม
โอ้โหแอมเลยแอม
นะคะแล้วก็ขอขอบคุณพี่นโมนะคะ ที่คอยนวดหลังให้แอมวันที่แอมปวดหลัง แล้วก็ขอขอบคุณไดไอซ์ป้อค่ะ ที่สอนเดิน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือแฟนคลับค่ะ ถึงอาจจะไม่ได้มากมายสำหรับใครหลายๆคน แต่ว่ามันมีความหมายสำหรับแอมมากๆ ขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตนะคะ ที่ทำให้แอมขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆของการประกวด และขอขอบคุณเวที Miss Grand Thailand ค่ะ ถ้าไม่มีเวทีนี้ แอมก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้ สุดท้ายนี้แอมอยากจะเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนที่มีความฝันนะคะ แต่ยังไม่กล้าที่จะทำมัน จะไม่มีคำดูถูกไหนค่ะ มาทำอะไรเราได้ ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองมากพอ ยังไงก็ฝากจดจำออมแอมไว้ในความทรงจำของทุกๆคนด้วยนะคะ
ตบมือหน่อยเร็ว
When I was young,
ต้องพูดแล้วใช่ไหมคะ อ๋อมแอมณัฐกนกสิทธิรัตน์มิสแกรนด์พังงา
No song sung, no wine untasted. And still I dream she'll come to me, that we would live the years together. But there are dreams that cannot be, and there are storms we cannot weather.
ขอเสียงให้พี่ดำหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ หลายๆคนอาจจะรู้จักน้ำเงินจากพี่ดำหรือว่าอีกกี้ หรืออาจจะเป็นหนูรัตหรือว่าจุ้เหม่งที่ว่าชอบนะคะ <laughs> น้ำเงินทำให้ทุกอย่างแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนอยากเห็นก็คือฟาร่าค่ะ น้ำเงินทำให้แล้ว บอสน้ำเงินทำฟาร่าแล้วนะคะ <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ งั้นวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนก่อนนะ สวัสดีทุกคนเลยที่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ สวัสดีบอส สวัสดีมามีสวัสดีพี่ๆนางงามทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ hi to you guys, hi to Interfan and hi to Queens, other queen here. I love you guys and Nini, I'm your fan. <laughs> Thank you. ก็อยากจะบอกว่าเอา keep it short นะ เพราะว่าไม่อยากจะร้องไห้จะพูดให้เร็วที่สุดนะคะ ก็อยากจะบอกว่าน้ำเงินดีใจมาก ๆ ที่ได้ใช้นามสกุลแกรนด์น้ำเงินดีใจ ภูมิใจแล้วก็รู้สึกได้รับเกียรติ รู้สึกได้รับความเคารพมาก ๆ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้เป็น Miss Grand พัทลุง 2023 ค่ะ อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนจริง ๆ น้ำเงินอาจจะไม่สามารถ เอ่ยชื่อได้ครบทุกคนนะคะ แต่ว่า อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่ทำให้น้ำเงินมาอยู่ตรงจุดนี้ I would like to thank you every single one of you, and I mean it. I mean every single one of you, not even the one who've been supporting me since day one, but thank you for all of you guys who've been supporting Miss Grand International, who've been supporting Miss Grand Thailand. ขอบคุณถึงทุกด้อมเลยนะคะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ อยู่เป็นแฟนคลับกันจนถึงทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้อมน้ำเงินหรือว่า ด้อมทุกด้อมเลยนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจที่ดีที่สุดของนางงามเราเลยนะคะ แล้วก็วันนี้น้ำเงินอาจจะขอบคุณได้ในบางส่วนที่สามารถเอ่ยชื่อได้ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อ ขอบคุณ โจทินกิจที่ เคี่ยวเข็นให้ฉันมาประกวดแล้วก็ประสบความสำเร็จนะ ขอบคุณพี่ไทยขอบคุณพี่เมย์ขอบคุณพี่ไทยที่เห็นในศักยภาพของน้ำเงินแล้วก็ ดูแลมาดีโดยตลอดแล้วก็คอยแต่งหน้า แล้วก็คอยหาชุดพี่ดำคอยหาชุดหนูรัตคอยคิดคอนเทนต์ทุกอย่างขอบคุณจริงๆรักนายนะขอบคุณไปถึงช่างหน้าช่างผม ชุด ร้านชุดทุกคนขอบคุณถึงพี่เล้งด้วยนะคะ ขอบคุณพอขอบคุณแม่ที่คอย support มาตลอดแล้วก็ ไม่ว่าน้ำเงินจะเลือกเส้นทางไหนขอบคุณที่ support ทางใจทางกำลังทรัพย์ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ขอบคุณไปถึง ลุงป้านาอาทุกคนอบตอบจสส ที่ให้เงินน้ำเงินมาประกวดในครั้งนี้เพราะว่าถ้าไม่มีเงินในส่วนนั้นน้ำเงินคงไม่มีชุดสวยๆใส่หรือว่าแบบเครื่องประดับมากมายขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะอีกขอบคุณบอสณวัฒน์นะคะที่สร้างองค์กรดีๆสร้างองค์กรที่เข้มแข็งแล้วก็สร้างองค์กรที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งมีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีเงิน มีนามสกุลมิสแกรนด์ที่ใครๆก็เคารพ ตั้งแต่หนูได้นามสกุลนี้มาหนูสามารถหาเงินได้ เป็นครั้งแรกใน6 ปีที่หนูเรียนเภสัชแล้วหนูได้เอาเงินที่ทำงานโดยใช้นามสกุลมิสแกรนด์อะ จ่ายค่าหอ จ่ายค่ากินทุกอย่างขอบคุณมากจริงๆค่ะบอส แล้วก็ใครอีกขอแอบดู อ๋อขอบคุณบอสอีกอย่างหนึ่งที่ mention หนูในไลฟ์บ่อยๆขอบคุณที่ขึ้น story เขียวให้หนู <laughs> ที่จริงอ่ะก็ชอบแบบชอบบอกคนอื่นว่าขึ้น story ส้มก็ได้เพราะอยากดัง แต่ ไม่เป็นไรก็ได้เราเล่น <laughs> แล้วก็ขอบคุณไปถึงด้อมด้วยนะคะที่ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ขอบคุณทุกด้อมเลยนะคะที่เป็น กำลังใจดีๆให้กับนางงามแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณพี่ๆสื่อนะคะทุกสื่อเลยที่เอ็นดูหนูที่รักหนูที่คอยลงรูปหนูนะคะขอบคุณจริงๆนะ แล้วก็ถ้าใครที่น้ำเงินไม่ได้พูดถึงไม่ได้หมายความว่าน้ำเงินไม่ขอบคุณนะเพราะว่า journey ของน้ำเงินที่มาถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าทุกคนจริงๆแล้วก็อยากจะบอกไปถึงน้องๆนางงามที่ประกวดวันนี้นะอยากจะบอกว่าทำให้ดีที่สุด Do your best, give it all you got, because it's not just about the destination, it's about the journey along the way. Just enjoy it. แล้วก็ วันนี้ is gonna be my farewell speech. I know today is gonna be my last day being Miss Grand พัทลุงนะคะวันนี้ก็จะเป็นการอำลาตำแหน่งที่เป็นทางการของน้ำเงินแล้วแต่ว่าน้ำเงินก็หวังว่าน้ำเงินจะเป็น Miss Grand พัทลุง 2023 ในใจของทุกคนตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Today is gonna be my farewell speech, and I know it's gonna be last day being Miss Grand Phatthalung officially, but I'm gonna be and always and forever be your Miss Grand Phatthalung 2023 because I am the one and only น้ำเงิน น้ำเงินสาลินทิพย์เสนะ Hello for Miss Grand Phatthalung.
I dreamed the door would be forgiven. The night was young and unafraid, and dreams were made and used and wasted. There was no ransom to be paid, no song sung, no wine untasted. And still I dream she'll come to me.
ก็เป็นอีกปีนะคะที่ได้ขึ้นมาอำลาตำแหน่งนี้แล้ว ก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากๆจริงๆค่ะ กับการดำรงตำแหน่ง Miss Grand สตูล 2023 นะคะ ก่อนอื่นบิวก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ทีมพี่เลี้ยงทุกคนเลยนะคะ ที่ส่งบิวมาถึงจนตรงจุดนี้ก็คือขอบคุณบ้านนางงามค่ายจกตาทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาสโดลลี่ เลด้า ตุ้ย ไก่ จิ้มลิ้ม ที่คอยแต่งหน้าทำผม คอยหาชุดสวยๆ มาให้ใส่ ขอบคุณแม่กิ๊กพีดีนครนายกนะคะ ที่ให้โอกาสหนูแล้วก็ support หนูในการประกวดทั้งเวทีมิสแกรนด์นครปฐมและเวทีมิสแกรนด์สตูล 2023 จนได้รับตำแหน่งณจุดๆนี้ ขอบคุณห้องชุดทุกห้องเลยนะคะ ที่เนรมิตชุดสวยๆให้ แล้วก็ขอบคุณห้องชุดในวันนี้นะคะ ที่ทำชุดนี้เพื่อให้บิวใส่อำลาตำแหน่งได้สมเกียรติมากๆจริงๆค่ะ นอกจาก ขอบคุณทุกคนที่ support บิวมากๆ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ แล้วก็ ขอบคุณ คนที่ คอยหนุนหลัง คอย support บิวทุกอย่างไม่ว่าจะ บิวอยากทำอะไรก็ตาม ก็จะคอย support บิวตลอดไป ขอบคุณคลินิกความงามทุกที่เลยนะคะ ที่เนรมิตให้หน้าบิวเปลี่ยนได้ทุกปีจริงๆ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ วันนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากจริงๆ นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้บิวมีวันนี้ แล้วก็บิวก็อยากจะฝากทุกคนนะคะว่า ถึงแม้ว่าตำแหน่ง Miss Grand สตูล 2023 จะจบไปแล้วก็ตาม แต่บิวก็ยังมีไฟที่จะกลับมาประกวดบนเวที Miss Grand อีกครั้งนะคะ แต่ว่าจะมาในปีไหนก็ฝากบอสพิจารณาด้วยนะคะ <laughs> ผีกะก็ยังทำตำนานไปแล้ว เดี๋ยวถ้ามารอบหน้าจะมีตำนานต่อไปแน่นอนค่ะ สุดท้ายนะคะ ไม่ว่าณจุดนี้บิวจะไปในทางทิศทางไหนอยากให้ทุกคน support แล้วก็เป็นกำลังใจให้บิวด้วยนะคะ บิวพลอยไพรินวรวงศ์มิสแกรนด์สตูล 2023 ขอบคุณค่ะ
I had a dream my life would be so different from this hell I'm living, so different now from what it seemed. Now life has killed the dream I dream.
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ และนี่คือทีม Miss Grand P2S 2023 ครับ ออมแอมนัทกนกสิทธิรัตน์ Miss Grand พังงา 2023 น้ำเงินสลินทิพย์เสนะ Miss Grand พัทลุง 2023 และบิวพลอยไพลินวรวงศ์ Miss Grand สตูล 2023 ครับ
และพวกเธอจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป ขอเสียงปรบมือดังให้กับ Miss Grand P2S 2023 อีกครั้งครับ และขอบคุณทั้ง 3 คนด้วยนะคะ